สวัสดีครับวันนี้ผม
สวัสดีครับ
เอาเงินเลี้ยงหัวใจ
ให้หนูเลี้ยงเลี้ยงหัวใจไปให้ยายครับ
ใจไปให้ยายครับ
เหรอ แล้วยายเป็นใครอะลูก
เป็นแม่ของแม่หนู
เป็นแม่ของแม่หนู
ใช่ แล้วก็เป็นยายของหนู
อืม เป็นยายของหนู
ที่ตือ
อุ๊ย ไปกันยังลูก เงินอะไรนะลูก
เงินเลี้ยงหัวใจยาย
เลี้ยงหัวใจใครครับ
ป่ะ แม่ให้ยายทุกเดือนไหมลูก
นี่
ทุกเดือนครับ
เดือน
อืม
แต่แม่ไม่ได้เป็นคนให้แม่หนูเป็นคนให้
แม่ให้หนูเป็นคนให้ ป่ะ
อันนี้ที่ตา
ไปหายายกัน
ชิชะชิชะจับมือชิชะจะจับมือ
ชิชาชิชาไปรถไฟชิชาชิชาคนจักรเจ
เฮ้ยมันจะกัดเฮ้
ยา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 ชิชาชิชาชิชา
ย โอ้โหอย่าแยกคอ
ชิชา ชิชาชิชา
ไป นี่โบโบ
จับตรงเอวยายาชา
โบโบ
โบเชชาชิชาโบโบ
โอ้ยตัวอะไรกันแล้วนะ
โบโบ เช ชา
โอ้เฮ้ยเอาเงินมาจากไหนกันน่ะ
เอาไง
ใครให้ใครอ่ะ
ได้เหรอเงินเลี้ยงหัวใจยาย
ให้ใคร โอ
เงินเลี้ยงหัวใจยาย้ลง
ขอให้หนูอยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ แล้วหนูสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่โกงไม่ร้องงอแงนะจ๊ะ
สาธุ
เออขอให้หนูอยู่เย็นกันไปนะนะ เลี้ยงง่ายเลี้ยงได้นะ โตวันโตคืนไม่เจ็บไม่ไข้นะ
เอาตังค์ไปให้ยายตุ้ยกัน
เออ ไป
ยายตุ้ย
ไปกอดกันไปงั้นนะ
อ่ากลับมาสิเออพี่เองอืมก็กลับเลย
ไปไหนกันเนี่ย
หัวใจยายตุ้ย
อืมเงินเลี้ยงหัวใจยาย อือหือขอบใจนะจ๊ะ ขอให้พวกหนูมีความสุขนะนะลูกนะ โอเค ไม่เจ็บไม่จนลูกโตขึ้นรวยๆเลยนะลูกนะ ให้ครอบครัวหนูมีความสุขเลยนะจ๊ะ โอเค
โอ้
อืมเธอเธอให้ยายบ้างป่ะลูก ให้ยายด้วยป่ะ อ๋อ ให้ยายโถมโอเคจ้า
ยายทั้งบ้านอ่ะพวก
เธอหนูทำได้นะ มากกว่านี้นะยังไงลูก หนูต้องได้มากกว่านี้อยู่แล้วดูทำหน้าด้วย
ดูหน้าดูหน้า
จ้าว่าไงลูกว่าไง
แม่อีเอีเทียมมากไปไปไป
เออไปไปใจนะลูก
อีเทียมตัวจิตไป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 กิ้งกือ
เอ๊ะยายเทืองยุ่งยายเทืองยุ่ง
กิ้งกือ อย่ายุ่งเอาเงินเลี้ยงหัวใจเดี๋ยวนี้นะ
เอาเงินเลี้ยงหัวใจเดี๋ยวนี้นะ
บอกอะไรนะยายลูก
ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนกันทุกๆคนเลยนะ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะลูกนะอืมขอให้มีความสุขนะลูก
อ๋อ